คุณพ่อจุ๊บจุ๊บพ่อโทรมาตอนเช้านะคะ เอวกิ่วหมดแล้ว ขนาดกางเกงตัวนี้ยังหลวมน้องๆจะหุ่นดีไปถึงไหน
สวัสดีครับ วันนี้ น้องนนท์
ตอนนี้ทุกคนอยู่ในช่อง
วันนี้ทุกคนอยู่ในช่อง P N Family นะครับหลังจากที่น้องนนท์หยุดมาห้าวัน น้องนนท์ก็ได้มาเปิดวันจันทร์ครับ
ปิดนานไหมห้าวันรู้สึกว่านานไหมลูก
ว่า
ไม่นาน <laughs> อยากปิดต่อเหรอ <laughs> นักเรียนนะคะยังไม่อยากไปโรงเรียนเลย สมัยนี้ปิดเป็นว่าเล่นจะไม่รู้วันไหนไปโรงเรียน หรือไม่ได้ไปเด็กมีความขี้เกียจเลยนะคะปิดบ่อย ยุคโควิด ปิดเข้าพรรษาห้าวันก็ ไม่อยากเปิด ติดใจเกิดความขี้เกียจใช่ไหมลูก <laughs> นี่คือโชเฟอร์ค่ะ โชเฟอร์ให้คุณชายน้อย ไปคัดกรองก่อนนะคะลูกชาย มาแล้วนะคะลูกชาย ถือกล่องข้าวลูก เอาสายรองเท้า พี่นนท์สายรองเท้าผูกไหมลูก ผูกไหมผูกไหม เดี๋ยววันนี้จะขึ้นไปดูลูกชายที่ห้องนะคะ อ่าสวัสดีค่ะน้องฟ้าใสนะคะ วันนี้มาส่งลูกชายถึงห้องนะคะ สาวๆวันนี้แม่ขออนุญาตถ่ายถ่ายเด็กๆลง YouTube หน่อยนะคะ อ่าโตน้องนนท์อยู่ตรงนั้น สวัสดีครับผม ชื่อน้องอะไรเนี่ยลูก
น้องกีตาร์
กีตาร์เนาะน้องอะไรลูก เอิร์ธนั่งใกล้ๆกันนะคะ เอิร์ธกีตาร์นนท์ หลบทำไมหลบทำไม <laughs> เป็นไงห้าวันขี้เกียจไหมลูกขี้เกียจมาไหม มีการบ้านไหม
เต็มเลย
มีการบ้านหรือเปล่าเด็กๆทำไมนนท์บอกว่าไม่มีล่ะ
เต็มเลยครับ ภาษาไทย ภาษาไทยนะ ยังไม่ได้ภาษาไทยเลย
ได้ไปเที่ยวแห่เทียนเข้าพรรษาไหมลูก อันนี้นโมนะครับ อันนี้ อันนี้ บอส ไม่เห็นหน้า เออ มันต้องมีแสงหน่อยลูก เวลามัน เวลามันไอ้นั่นไปปรับแต่งมันจะได้เห็นหน้าทำไมไม่เปิดหน้าต่างล่ะลูก หายใจไม่ออกวะนี่
เปิดแบนนู่น
เปิด เปิดฝั่งนั้นลูก เปิดตรงไหน กีตาร์เปิดเป็นไหมลูก โอเค มันถึงหายใจออกลูก ฝั่งโน้นก็เหมือนกัน ได้ไปเที่ยวไหม ได้ไปเที่ยวงานแห่เทียนไหม
ไม่ได้ไปแล้วครับอ้าวผมไปผมไป
เหรอ
ไปทุ่งสีเมือง
วันไหนลูกหนูไปวันไหน
เมื่อวานเมื่อวาน
อ๋อ ยังยังมีคนเยอะไหมอ่ะ
เต็มเลยครับ
แสดงว่าคนก็มาเที่ยวเยอะเนาะ อืม นี่กีตาร์ภูมิมายืนใกล้ๆกันหน่อยเดี๋ยวแม่ถ่ายลงปกเดี๋ยวแม่จะเอาถ่ายลงปกนนคลิปต่อไปลูกอ่ะยืนใกล้ๆกันหน่อยเร็ว โอเคยืนใกล้ๆกันลูก มันย้อนแสงอ่ะเด็กๆต้องมาทางนี้หน่อย เออ มันย้อนแสง อ่าหนุ่มๆที่หลังลง โอเคโอเค นั่นแหละ เพื่อนน้องนนท์นะคะ โอ้ยหนุ่มหล่อ หนุ่มหล่อหนุ่มหล่อภาพประวัติศาสตร์แล้วโตขึ้นภาพนี้ก็ยังอยู่ใน YouTube พวกเราก็จะเห็นนะ นี่ เอิร์ธ เอิร์ธนะ
อะไรครับ
อเล็กอเล็กอเล็ก บอสนนท์นโม กีตาร์ อ่า แม่จะเรียงชื่อให้โอเคนะคะ นี่เพื่อนน้องนนท์นะคะ หนุ่มน้อยนั่งด้วยกัน เดี๋ยวแม่กลับก่อนนะลูกโอเค เดี๋ยวแม่ไปตัดคลิปลง เดี๋ยวเด็กๆดูใน YouTube แล้วกัน สบายครับสวัสดีครับสวัสดีครับหล่อๆสิแต่ละคน
ผู้หญิงเขาก็ไปทุ่งสี
ผู้หญิงอ่า สาวๆสาวๆอายลูก กลับก่อน ส่งลูกชายเสร็จแล้วนะคะ เข้าห้องแล้วก็ไปถ่ายเขากับเพื่อนๆ ก็ดูตื่นตื่นกล้องค่ะ สาวๆนี่ตื่นกล้องคุณเก้ๆกังๆ อ่าหนุ่มๆก็ สนุกสนานอยากเข้ากล้องนะคะ <laughs> เวลามันน้อยเนาะ ก็ไม่ได้คุยกับเอ่ออะไรมากกับเด็กๆ เดี๋ยวแม่ก็จะไปทำธุระต่อนะคะ กลับบ้านกัน ตอนเย็นก็มารับลูกชายค่ะ แม่ทำธุระเสร็จแล้วนะคะ กลับมาบ้าน ก็จะมาทำแจ่วบองค่ะ อันนี้เป็นข่านะคะ จะขุดออกจากต้นกล้วย ต้นกล้วยก็ได้ขยายพันธุ์ เราจะได้ ข่าไปปลูกที่อื่นนะคะ ปุ๊บ นี่จ้าค่ะ เสียงนกเสียง จิ้งหรีดเลไลร้อง ใบมะกรูดสวยนะคะ ใบมะกรูดทิ่ม เราจะใช้ไม่แก่มากนะคะ เอาหัวออก เราไม่เอาหัวนะคะ เอาหัวออกไปเลย ไขหัวไป เอาหัวไปเดี๋ยวนี้ <laughs> ก้าง ก้างก็ไม่เป็นไรนะคะ เราสับไปได้ กระดูกเล็กๆเขา ถือเป็นแคลเซียม หาง หางไม่เอาก็ได้ค่ะ ปลาร้าสับไว้แล้วก็คว่ำไว้ก่อนค่ะ ปิดไว้ก่อน เราก็จะมาซอย ใบมะกรูดนะคะ ไม่ต้องใช้แก่มากนะคะ ค่ะ เครื่องพร้อมนะคะ ทีนี้เราก็จะมาลงมือ ปรุงกันเลย ใส่ทุกอย่างที่มีลงไปเลยค่ะ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดหอมกระเทียมที่เราคั่ว อ่า โขลกโขลกโขลกไปให้ละเอียดนะคะ ใส่ปลาร้าลงไป ใส่พริก ใส่มัน ใส่มะขามนะคะ ชูรสน้ำตาล คลุกเคล้าเข้ากันเลยค่ะ รู้สึกว่าเขาเหนียวเหนียวข้นๆ ใส่น้ำปลา นะคะ เพิ่มลงไป เสร็จแล้วจ้า ตักใส่ถ้วย พร้อมรับประทานนะคะ น้ำพริกเสร็จเรียบร้อยค่ะ น้ำพริกปลาร้าบอง แจ่วบองจ้า ตาได้กบใหญ่มานะคะ
ดูดออกดิ
ตัวนี้ไม่ใหญ่เท่าไหร่ น้องไม่ใหญ่เท่าไหร่
กระพริบตาด้วย
ฮะ กินน้ำอะไรลูก ลูกชายเลิกเรียนแล้วนะคะ
พ่อยัง
แล้วตาก็จะไปปล่อยในคืนในนานะคะ อ่ะพี่นนท์มา
อย่าไปใส่รองเท้าก่อน
ไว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  ไวไวเลย ไปดูกบ กบหลายตัว โอ้ เหนียหน่อย พ่อเหนียหน่อยบ่ที่มันเกิดขึ้นเอิ้นว่าหยัง
โอ้ยมันจะเหยียบผำเมียมัน
ผำ
เหยียบผำมัน
ผำมันนี่เป็นวิตามินเนี่ยนี่ นี่ผำมันนี่ เขาว่าเป็นวิตามิน
ตายเด้อบักหลายเด้อรักษา
เอ้าอย่าพึ่ง ลูกเอามาปล่อยตรงนี้
อัน
ปล่อยกบอ่ะเทลง
บอกมันให้
เท ลง
รักษาเนื้อรักษาตัวแคล้วคลาดปลอดภัยอยู่ให้เป็นแม่พันธุ์ อยู่นี่ตลอดไปนั่น
อ่ะอยู่ให้ปลอดภัยนะจ๊ะ
รักษาเนื้อรักษาตัว
เทลงเลย
ไปแล้ว
โอเคหลีดีดีเด้อ
รักษาเนื้อรักษาตัว
พ่อคือตัวผู้เถอะพ่อ
ตัวแม่
ถ้าแม่บ่ โอ้ยดังเอฟบะหนึ่ง <laughs> ไปไปไปลงหน้าดีๆ
ตัวนี้ดูอีกนี่
น้ำซ้ำนี่มันสิหลีได้บ่ล่ะตา
เออทำนี่หลำกำลังหากิน
หลีดีๆเด้อจ้า ตัวแห่งสีเหลืองอุ้ยหุยอยู่ ไหน โอ้ไป จักสีหลีใช้วะติ <laughs>
นี่มันสิ
สีหลีใช้ดอก ไปแล้วไปแล้วเอ้ย เย็นสบายเลยน้องนนท์ กบเย็นสบายโอ้ยลูกไส้ได้ยังกินน้อนี่ น้ำโคก
แป๊บซี่
เป๊ปซี่ โอ้ยแสบหลาย ทอดโบโลน่าอ่ะหาทอดลูกใช้กระทะแบบนี้ เอาลงไปทอด เอาลงไปวางเลยทีละชิ้นทีละชิ้น เอาลงไปวางเลยกระทะร้อนแล้วค่อยๆวางนะเรียงให้มันได้สี่ชิ้น เอาวางกึ่งกลางสิเอาวางขอบๆมันได้สี่ชิ้น อย่างนี้ก็ได้อ่ะ ให้ทอดกินเองนะคะ จำไว้แล้วหนูก็ฝึกทอดกินเองนะหิวมาโอเค
ครับ
อุ้ยร้อนหรือเปล่า เวลานั้นใช้ไม้พาย เขี่ย เว้ย
อ่าติดติดติด
ไม่ เอาน้องๆทำเอาเองแม่มือเดียวไง อ่ะกลับด้าน เขี่ยแล้วขึ้นด้านข้างแล้วก็เอามือช่วยลูก กลับด้าน
อ่า ว้า
<laughs> จะได้กินไหม อย่าให้มันไหม้นะ
นี่ครับอาหารเย็นน้องนนท์ทำเอง
ไปกินข้าวครับ
ไปกินข้าวครับ
ได้อาหารก็นั่งกินหม่ำๆเลยนะคะลูกชาย แล้วก็ อ่านหนังสือนิดหน่อยสวดมนต์แล้วก็นอนค่ะขอบคุณที่รับชมนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ แซ่บไหม
ไปครับ
<laughs>